สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับเติ้ล Dump truck ครับนี่วันนี้ก็ไมโครลงไปขุดข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็มีดินลื่นๆหน่อยดินเหนียวหน่อยนะลื่นนิดหน่อยเป็นบางเที่ยวครับ นี่ก็เจอดินดาแล้ว มี ทั้งดินดาดินเหนียวแล้วก็ ลูกรังครับโอ้ หลายดินเลยครับบ่อนี้ แล้วก็วิ่งปากบ่อนะครับ แล้วก็เข้าเที่ยวที่ สี่ร้อยหรือเปล่าสี่ร้อยหรือสามร้อยละ แต่น่าจะ สี่ร้อยเที่ยวเข้าที่สี่ร้อยแล้วสามร้อยกว่าแล้วครับตอนนี้ ครับกำลังขึ้นบ่อครับชิวๆครับ ขึ้นสบายๆครับ ครับเจ้าโคมัสุครับของเราเจ้าคุณปูครับ ไปเทตรงนู้นนะเห็นไหมขาวๆนั่นนะเทเลอร์จอนั่น หลังคาขาวๆนะครับนะครับปากบ่อปากบ่อ ก็ถอยกำลังถอยไปใส่ดินนะครับ ไปลงได้ทีละคันนะครับไอ้ บ่อเล็กนะครับไม่ความกว้างไม่เท่าไหร่นะครับ ลงได้ทีละคัน ประมาณก็ฝนตกรินๆนะครับ แถวไหนฝนตกกันบ้างเลยแต่ประมาณนี้ดีครับที่ฝนตกแค่ดินๆครับไม่เปียกมากครับยังทำงานได้อยู่ครับ ไม่งั้นคงทำงานลำบากครับ นี่ เจ้าของวัสดุของเราครับ สามทาก สี่ทาก ห้าทาก ออกไป สบายสบายครับขึ้นบอร์ด อืม